คนฟังเอาเด้อพี่น้องเขิงสีฮอนคนดีไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เขิงผ้าฟาง ไปผู้เดินผิดเส้นทำตนเป็นคนสัวมันสิรอดกระดมบ่ค่าข้างอยู่แผ่นเขิง เขิงแผ่นนี้ชื่อว่าเขิงคำเป็นเขิงธรรมคำสอนนอพุทโธทรงตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้บนพื้นโลกากว้างใหญ่เป็นเขิงใบตั้งแต่เขาโบราณเฒ่าได้กล่าวมา พระศรีอานเพิ่นได้สร้างโพธิ์สีห่มใหญ่เอาคนเข้าอยู่ขึ้นเขิงแก้วห่มโพ โพต้นนี้บ่ได้ปลูกตามดินเป็นโพสีโพธรรมวานลงฝังไว้เว้าในธรรมคงหูผู้เฮาสอนสั่งคำผสมข้าเจ้าคนเฒ่าจื้อให้ดี ในเมื่อนี้สิได้กล่าวสามผู้แปลเป็นแนวคำสอนบอนแนวนำสีว่าผู้สีสามต้นคนเฮาสิได้เปิงตกมาวางเกิงผ่อนตอนถ่ายศาสนา พระศรีอานเพิ่นสิมาคนเอาคนผู้ประเสริฐเลือกเอาผู้เลิศล้ำนำเข้าแต่ฝ่ายเดียวคนขมดคดเลี้ยวทำสัวสามานย่อมพาบานสีมาหับเข้าสู่อเวจีกว้างให้เจ้าทำความดีเอาไว้เพื่อเอาเฮาเข้าห่มมนุษย์สาลโลกบนคนสิลมเท่าตายเพิ่นสิล่ำเลี้ยงไว้สามห่มโพสีให้พ่อดีเด้อเด้อคนเข้าสู่เขิงคำแก้วถึงเข้าแล้วไทเฮาอย่านอนอยู่ขั้นบ่เฮ็ดกะบ่หูหาทางไว้กะเล่าดีให้รักษากายว่าใจใจน้อมตาน้อมตนเข้าห่มถือว่าโตก่อสร้างทางเข้าห่มโพ มันสิเป็นทางเข้าโพสีห่มใหญ่เป็นโพใหญ่กว้างเย็นเลื่อยอยู่เสมอ สีหน้านวลแค้นสวนไว้ก่อนเท่านี้นะ
ครับเลย